ไม่ธรรมดา มีเงินพันเต็มรอบคอ ส่องปาร์ตี้วันเกิดบุ๋ม ปนัดดา อึ้งได้ของขวัญชิ้นใหญ่จากลูกสาวน้องอันดา โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน สำหรับ บุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี เราจะเห็นผลงานของเธออยู่เรื่อยๆ และไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ความสวยก็ไม่เคยลดน้อยลงเลย แม้ล่าสุดวานนี้ สิบ มกราคม หกสิบเจ็ด เป็นวันเกิดของแม่บุ๋มอายุครบ สี่สิบแปด ปี ได้จัดงานวันเกิดสนุกๆ มีเพื่อนพี่น้องมาร่วมงานจำนวนมากอย่างอบอุ่น แม่บุ๋มได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอท บุ๋มปนัดดา เผยบรรยากาศวันเกิด และที่ทุกคนในโลกออนไลน์ตะลึง ก็คือความสวยของแม่ สี่สิบแปด ยังไงให้ปังหุ่นเสียขนาดนี้ เอาเป็นว่าบรรยากาศวันเกิดของแม่จะสนุกขนาดไหนไปชมกันจ้า และของขวัญชิ้นสุดพิเศษชิ้นใหญ่ปีนี้ที่บุ๋ม ปนัดดาได้จากน้องอันดา ลูกสาวสุดที่รักที่ร้องเพลงให้คุณแม่ฟัง ทำเอาแม่ตื่นเต้นและดีใจมาก ที่เห็นลูกสาวกล้าแสดงออก ตามแคปชั่นที่บุ๋ม ปนัดดา ตามแคปชั่นที่บุ๋ม ปนัดดาเขียนไว้ว่า ของขวัญชิ้นใหญ่ที่ได้จากน้องอันดามันในปีนี้คือการร้องเพลงให้แม่ฟังค่ะ แม่ตื่นเต้นมากและดีใจมาก เพิ่งเห็นลูกกล้าเปิดตัว และกล้าแสดงออกกันในวันนี้ แม้จะร้องตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่อย่างน้อยก็กล้าที่จะทำ ขอบคุณมากๆนะคะลูก และหลังจากนั้น บุ๋ม ปนัดดาก็บอกว่า หลังจากที่น้องอันดามันได้จับไมค์ร้องเพลง ก็ร้องไม่หยุดอีกเลย